เอาละ วันนี้เรามาสุ่มกัน กาชาฟรีเซอร์จริงๆก็ที่ก็อยากได้นะ ถ้าเกิดได้ในทีมวิกเก็ตบัตไลน์มันฟูเลยสองมติพอแล้วกัน เอาละจังหวะนี้ ตัวอะไรมั่งวะ แน่นอนก็ต้องมีฟีดใหม่ เคฟล่าถ้าได้ไอ้นี่มาก็ดีเหมือนกัน โกไคโอมาปลดเส้นทางไอ้นี่ยังไม่มีเลยนะ อืมคูลเลอร์ก็มาปลดฟรีเซอร์นี่อย่ามาเด็ดขาด ไอ้นี่อย่ามาเลยถึงถึงเอามากูกูแทบไม่ได้ใช้มึงอะโอ้ยเหี้ยขยะ อ่ะสุ่มเลยแล้วกัน อยากดวงดีกับคนอื่นเขามั่งไอ้เหี้ยอยากได้ อยากได้โดคังเฟสดวงดีเขามั่งไอ้เหี้ย ขอละ เบจิต้ามาเว้ย เฮ้ยมาเดี๋ยวนี้ต้องฟิวแล้วล่ะ ห่วย ไม่ต้องมาทำสีลุงให้ดีใจไอ้สัส นะสามมีอะไร ขยะเกลือ อะไรก็ไม่รู้ ขยะเปียก ขยะอีกรอบ ไอ้เหี้ยนี่อะไรวะเนี่ย ขยะ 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 ไอ้เหี้ยนี่ เออช่างแม่งเหอะ เอาละ ซูมอีกรอบ เดี๋ยวต้องไปดูถ้าไม่ตายไม่งั้น โอเคเราเล่นถ้าไม่ตายในร่างนี้ ไว้จะนะ ไปติว โอเค จัดไป ขอละดวงดีๆกับเขามั่งอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเกลือ กระจกแตก ไอ้เหี้ยทีเดียวแน่ๆเลย นั่นไงเกลือเกลือรอบนี้เกลือเกลือโคตรเกลือเลย เกลือ ไอสัตว์เอ้ยเกลือ แม่จบคลิปจบคลิปไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว